ท่านหญิงกระหม่อม กระหม่อมมีเรื่องอยากทูล กระหม่อมกลัวว่า ถ้าทรงรับฟังเรื่องนี้ เราอาจจะทรงกลิ้ว
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องบอก ฟังนะ ฉันมีอะไรอยากจะบอกนายเล็กสักหน่อย มานั่งตรงนี้สิ อย่าคิดว่าฉันละลาบละล้วง หรือถามซอกแซกเลยนะ นายเล็กก็เป็นคนเฉลียวฉลาดความรู้ดี ทำไมไม่คิดหางานที่ทำแล้วเจริญก้าวหน้าในชีวิต ดีกว่ามาเป็นมหาเล็กของท่านดนัยอยู่อย่างนี้
กระหม่อมพอใจกับฐานะเช่นนี้ของกระหม่อม แล้วก็ยังไม่มีประสงค์ที่จะก้าวหน้าไปไหน
ไม่น่าเลย เป็นเพราะนายเล็กยังถอนตัวจากท่านดนัยไม่ได้อย่างนั้นน่ะเหรอ
เห็นจะเป็นเช่นนั้นกระหม่อม
ท่านดนัยคงมีใจสปอร์ต ไม่ถือแก่องค์ ที่จะเก็บนายเล็กไว้ให้ต่ำต้อยอย่างนี้ตลอดชีวิตเป็นแน่ ถ้าท่านรู้ ว่านายเล็กอยากจะก้าวหน้า ท่านก็น่าจะสนับสนุน หรือว่านายเล็กแน่ใจ ว่าท่านดนัยจะทรงไม่ยอมปล่อยให้นายเล็กไปก้าวหน้าที่อื่น จริงสิ ถ้าท่านอยากจะให้นายเล็กก้าวหน้า ท่านก็คงจะหางานดีๆให้นายเล็กทำ เพราะความรู้อย่างนายเล็ก ถ้าได้ทำงานดีๆ อย่างครูอาจารย์ก็น่าจะได้อยู่แล้ว จะได้เป็นตัวของตัวเอง มีหลักมีฐาน แล้วก็ได้แต่งงานกับผู้หญิงที่มีฐานะดีๆ อย่างหนูอาจ เขาก็น่าจะยินดีแต่งงานกับนายเล็กนะ
รับสั่งอะไรอย่างนั้นนะกระหม่อม หนูอาจเป็นถึงลูกเศรษฐี จะมาสนใจอะไรกับคนต่ำต้อยอย่างกระหม่อม
ทำไมจะไม่สนใจล่ะ ฉันเห็นหนูอาจเขาสนใจนายเล็กมากเลยนะ ถ้านายเล็กแต่งงานกับเขา นายเล็กก็จะได้ก้าวหน้าเร็วที่สุด
กระหม่อมไม่อยากแต่งงานกับใคร เพื่อจะหวังพึ่งฐานะของผู้หญิง คนอย่างกระหม่อม ถ้าจะแต่งงานกับใคร ก็เพราะว่ารักเท่านั้น และคนที่กระหม่อมอยากจะแต่งงานด้วย ก็ต้องเป็นคนที่กระหม่อมรักมากที่สุด
นี่ฉันหวังดีกับนายเล็กนะ พูดอะไรให้ฟัง นายเล็กก็ควรจะฟัง
กระหม่อมยินดีรับฟังท่านหญิงเสมอ แต่ว่าถ้าจะให้กระหม่อมทำตามรับสั่ง บางทีอาจจะเป็นเหตุสุดวิสัย
ยังไม่ได้ลอง จะรู้ได้ยังไง
กระหม่อมรู้จักตัวกระหม่อมดี
คงไม่ดีหรอกมั้ง ทำไมนายเล็กไม่ลองชอบหนูอาจดูบ้าง เขาออกจะเป็นคนน่ารัก แล้วเขาก็ชอบนายเล็กมากด้วย
เอ๊ะ ทำไมท่านหญิงถึงแนะนำให้กระหม่อมทำอะไรแปลกๆอย่างนั้น
ก็เพราะฉันอยากให้นายเล็กชอบกับหนูอาจ
นี่มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาลองเล่นๆเลยนะกระหม่อม นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆที่จะมาเล่นสนุก
ฉันไม่ได้เล่นสนุก ฉันต้องการให้นายเล็กชอบกับหนูอาจ นายเล็กก็ต้องทำ เข้าใจใช่ไหม นายเล็กต้องทำ หนูอาจจะตามเราไปที่อินทราเคนด้วย นายเล็กต้องทำตามที่ฉันต้องการ
ถ้าเช่นนั้น กระหม่อมจะพยายามอย่างเต็มกำลัง ที่จะทำตามประสงค์ของท่านหญิง ซึ่งเป็นนายของกระหม่อมในขณะนี้